เปิดตำนานขันที หัวใจพระโพธิสัตว์ ยอมแก้ราชโองการ เปลี่ยนหนึ่งคำ ช่วยคนนับพันรอดตายหวุดหวิด
ในหน้าประวัติศาสตร์จีน ภาพจำของขันทีมักผูกติดอยู่กับความฉ้อฉล การแก่งแย่งชิงดี และเป็นต้นเหตุแห่งความหายนะของราชวงศ์ แต่ในความเป็นจริงยังมีขันทีน้ำดีที่เปี่ยมด้วยคุณธรรมอยู่เช่นกัน เรื่องราวของจางจูฮั่นคือตำนานที่ได้รับการยกย่อง เมื่อเขากล้าแลกชีวิตตนเอง ด้วยการปลอมแปลงราชโองการ เพื่อช่วยชีวิตผู้บริสุทธิ์นับพันคน
จางจูฮั่นเป็นขันทีในสมัยราชวงศ์ถังตอนปลาย และยุคห้าวงศ์สิบรัฐ เขาแตกต่างจากขันทีทั่วไปด้วยนิสัยที่ซื่อตรงและมีความสามารถ จนได้รับความไว้วางใจจากจักรพรรดิถังจวงจง ให้ดำรงตำแหน่งสำคัญ ดูแลรับผิดชอบงานด้านการทหารและการเมือง รวมถึงการถ่ายทอดราชโองการ
ในปี ค.ศ. 926 กองทัพราชวงศ์ถังบุกโจมตีแคว้นสู่จนได้รับชัยชนะ จักรพรรดิหวังเหยียนแห่งแคว้นสู่ยอมจำนนเพื่อรักษาชีวิตประชาชน ในตอนแรก จักรพรรดิถังจวงจงทรงยินดีและรับปากจะละเว้นโทษตาย พร้อมมอบที่ดินให้หวังเหยียนได้อยู่อาศัย แต่ไม่นานหลังจากนั้นเกิดการกบฏขึ้นในราชวงศ์ถัง จักรพรรดิถังจวงจงเกิดความระแวงว่าหวังเหยียนจะฉวยโอกาสก่อการกบฏซ้ำ จึงกลับคำตัดสินและมีราชโองการด่วนสั่งประหารชีวิตหวังเหยียนและพรรคพวกทั้งหมด